อ๋อ นี่นะครับ
นิ้วเลย
โอ้ ผมนึกว่าแต่ <laughs> ผมนึกว่าแต่มันบิดตรงนี้ <laughs> เออ สวัสดีนะครับ
เราไปเยี่ยม
อยู่กับพี่สันนะครับ เดี๋ยว จะพามาดู อันนี้นะครับ ออกหลัง เป็น อ่า สูบเดียวนะ ปกติแล้วสูบเดียวจะอยู่ข้างหน้านะครับ จะออกตรงนี้ เออ ไม่งั้นก็ออกข้างนู้น ไม่อย่างนั้นก็ออกหน้านะครับ หรือว่าไม่อย่างนั้นก็จะออกหลังแค่ตรงนี้นะครับ จะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ของเขา อันนี้ของเขาคือออก หลังเหมือนรถอีแตนเลยนะครับ อย่างคันนี้นะครับ <laughs> มันบิดตรงไหนพี่ เวลาเลี้ยวน่ะ
เนี่ยครับ
อ๋อ บิดตรงนี้
คอไซโลรถเกี่ยวไหมมันหมุนได้อะมันหมุนได้อะ
มันจะเป็นเหมือน
ไก่คอไซโลรถ
เออเออเออ ไหนพี่ลองหันหลังหันให้ดูได้ไหม อ๋อ นี่นะครับ
นิ้วเลย
โอ้ ผมนึกว่าแต่ <laughs> ผมนึกว่าแต่มันบิดตรงนี้
อันนั้นไว้แค่ขยับเฉย
เผื่อว่าให้มันให้ตัวได้นิดหน่อย
มันแตก
กันมันแตก อ๋อ นี่นะครับ
เนี่ยช่างครับเนี่ยช่าง
ไหนช่าง
เนี่ยครับ
อันนี้ช่างอะไรทำครับเนี่ย
เป็นหนึ่งครับ
ช่างหนึ่ง มันมันงบประมาณเท่าไหร่พี่ สมมติว่าเดินตั้งแต่นู่นมาเลยเนี่ย มาถึงได้ปลายหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยเนี่ย
ประมาณสี่พันครับ
ประมาณสี่พัน โอ้ สุดยอด โน่นี่เหรอ
ไปเขาดูดิ
นี่นะเบอร์โทร ท้ายบ้านอยู่ที่ท่าตะโกนะพี่ นครสวรรค์นะครับ
นี่ช่างหนึ่งนี่ช่างสอง
ไหนช่างสอง
นี่ช่างสองช่างสอง
<laughs> อันนี้ให้ผมใช่ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวติ๊กเกอร์เดี๋ยวผมส่งมาตามหลัง
การลอกครับ ครับ
เสร็จแล้วไง
สี่พัน มันส่ง ส่งได้ไหมพี่
ได้ครับ
ส่งได้ทั่วประเทศ ขอบคุณครับ โอ้ ส่งได้นะครับ น่าลองนะครับ สี่พันนี่คือได้หมดเลยป่ะพี่ ได้คออย่างอันนี้เลยใช่ป่ะ
ครับเดือนนี้นะครับ
เดินตั้งแต่ตรงนี้มาเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ นี่นะครับผม ช่างหนึ่งโอ้สุดยอดไปเลย <laughs> อันนี้มันก็จะดัง ดังเหมือนรถอีแตนเลยนะครับ นี่ อันนี้อยู่หน้านะครับ อยู่หน้าก็ ทั่วไปนะครับ นี่อีกคันหนึ่งนะครับโอ้ ฝีมือช่างหนึ่งแน่นอนนะครับ เหมือนกันเลย <laughs> อันนี้ก็ผลงานของพี่
รถผมเองครับคันนี้
โอ้คันนี้ของเจ้าของทำท่อ
ครับ
โอ้ ทำท่ออะไรบ้างพี่ไม่ไม่ใช่เฉพาะอันนี้อย่างเดียวมีมีออกหน้าออก
มีครับออก
ท่อซิ่ง
ออกหลังโคนแล้วข้างหน้า
อ๋อแล้วท่อหกลงหกล้อกระบงกระบะมีปะมีหมด
ใช่ครับ
เป็นอู่เลยใช่ไหมพี่
ถ้าถ้ารับทำมีก็ทำไปเรื่อย
อ๋อครับ สุดยอดมากถือว่า ถือว่าความคิดดีมากนะครับ สุดยอด พี่ลองเร่งให้ผมดูหน่อยได้ไหม นะพี่เขาเร่งหน่อยนะ ดังใหญ่ๆหน่อยไม่แสบไม่แสบหูครับดังเหมือนรถอีแตนนะนะ
เพราะปลายมันจะใหญ่
เออปลายมันจะใหญ่ครับ
ตอนแรกผมก็เลี้ยงหน้าหกสี่ใบ แต่มันดังมันดังไม่เสียงไม่ใหญ่
อ๋อ ครับ
ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นหน้าสิบ
หน้าสิบใบเดียว
ครับ
มีใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ก็ถ้า แล้วใส่ใหญ่ไม่ได้ตรงที่ว่ามันจะติดนะครับ เวลาเราบรรทุกมันหรืออะไร
อ๋อ เออเวลามันทุกมันแล้วมัน
หัวก็ต่ำ
เออเดี๋ยวมันต่ำเดี๋ยวไปตำพวกที่มันเป็นขึ้นนงขึ้นเนินมาหน่อยอ๋อ
ครับ
ยกเว้นว่าต้องขยับขึ้นมานี่
เพราะว่ามันไปนี่ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแท็กซี่ดำครับ
ใหญ่ๆ ใช่อ๋อเป็นเจสีดำ
ครับ
ติด
แล้วมันยึดก็ตัวนี้ไม่ได้เลยตัวยึดก็หน้าสี่ตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อครับตัวนี้คือมันดำ
ครับมันดำ
ไม่ได้นะครับ ครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ใหญ่ก็อาจจะต้อง เสี่ยงเวลาวิ่งเดี๋ยวไปตำก้อนหินก้อนดินอ่า
ครับนั่นแหละครับ
โอ้สุดยอด รถคันนู้นหน่อย โอ้ รถเยอะมากนะครับ ลุงเพชรทั้งนั้นเลย ช่างเต้ โอ้โห โอ้ท่อเยอะ เยอะมาก <laughs> อันนี้ไม่เห็นมีดินนะครับอ่ะ
มาไม่ทัน
มาไม่ทันอ๋อ
ไปร่วม
อ๋อ ไปร่วมนะครับ
ไอ้ช่องไหน
ครับ
ช่องไหนเนี่ย
รถไถทองคำครับ
ไอ้ที่ที่เดียวก็ไปสั่นมา
ครับ
แกไหนคนไหนไปสั่น
ผมนี่แหละครับพี่สัน
ที่ ที่คุยกับผมว่าช่างตี
ฮะ
ที่คุยกับผมอะ
พี่ตี พี่เอไม่ได้มานะครับ นี่อันนี้ <laughs>
ไปที่วัดเขาปะเนี่ย
ฮะ
ไปที่วัดเขา
ไปเลยครับพี่ อย่าไปดูตอนเขาดำ อยากไปดูตอนเขาโกยดินลงเนี่ย
ลูกชายบวชอยู่นั่น
อ๋อ ที่เขาทักมาหาผม ครับ ไอ้
เนี่ยลูกชาย
ครับ บอกให้พ่อมาครับ เพราะว่าแกบวชอยู่ที่วัด
นั่นน่ะบวชอยู่เป็นพ่อพระเนี่ย
อ๋อ ครับ ก็คนนี้เองนะครับ พ่อของ หลวงพี่นะครับ ที่โทรมาผม <laughs> ที่ทักมานะครับ อันนี้คือรถของหลวงพี่นะครับ ครับ ลุงเพชร โอ้ สิบล้อเยอะ <laughs> โอ้ พี่เบิ้ม เสียวพี่เบิ้มมากนะครับ
พื้นฐานเนี่ยหน้าแล้วไม่เนี่ย มันเพื่อน เนี่ยมัน
ช่าง
ขับรถได้อย่างดีตื่นไป
ตี สายดัน พี่คือเป็นคนประกอบรถดำ หรือว่าทำเครื่อง
ก็ ช่วยๆกันนั่นแหละครับ
อ๋อ ช่างตี
ไม่ไอ้อันนี้มีสองข้อมันทำอะไร
จะได้
มันขึ้นที่บ้านอยู่นะ
อ๋อ ครับ ไปแล้วมั้งเนี่ย ไปสงสัยจะออกไปแล้วนะครับ ไปเลย สี่คัน <laughs> เอ้ย มีแต่คันเด็ดๆนะครับ ไอ ออกหน้าเสียงกระเพาะนะครับ ช่างตะ <laughs> ไม่ใช่ตะบางละกำนะครับ อันนี้คือตะหัวถนนนะครับ โอ้ ระบบไฟ ไอ หมดแล้วนะครับผมตามด้วยพี่เบิ้มใจดี โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ